ค่า Ft คืออะไร Ft คือตัวการทำให้ไฟฟ้ามันขึ้น มันมาจากไหนครับ เรามาติดตามดีกว่านะครับ ตัวปัญหาเหล่านี้จะได้มีโอกาสมีคำตอบ แล้วก็จะได้สบายใจกับการใช้ฟืนใช้ไฟอย่างชัวร์ๆติดตามนะครับในช่วงเวลาของรู้เขารู้เราครับ กับช่วงรายการเราครับผมในสัปดาห์นี้ รู้เขารู้เรานะครับในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยชวนทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของการได้ติดตามค่า Ft ค่าไฟเนี่ยขึ้น ต้องถามว่าค่าไฟที่บ้านขึ้นไหมครับหลายคนเนี่ยค่าไฟขึ้นอยู่แล้วนะครับทุกที่มีการปรับขึ้นอยู่แล้ว มารู้จักครับว่าค่า Ft คืออะไรครับช่วงนี้คงไม่พูดถึงไม่ได้เนาะเพราะว่าแต่ละบ้านเนี่ยค่าไฟมันมีการปรับขยับตัวสูงขึ้นบางคนโทษรัฐบาลบางคนโทษเกี่ยวกับวิธีการหาเสียงบางคนโทษการไฟฟ้าบางคนโทษตัวเองบางคนโทษลูกบางคนโทษข้างบ้านบางคนอะไรต่างๆนี่เป็นต้นวันนี้คือปัญหาโลกแตกครับแต่เราไม่รู้จักครับว่าค่า Ft คืออะไร Ft ย่อมาจากคำว่า Float time Float time คือค่า Ft ครับจึงหมายถึงว่าการลอยตัวของค่าต้นทุนการผลิตไฟฟ้า การลอยตัวของค่าต้นทุนการผลิตมันรู้สึกซับซ้อนเหลือเกินเอาง่ายๆแล้วกันครับค่า Ft คือค่าต้นทุนการผลิตค่าไฟฟ้าที่ไม่สามารถควบคุมได้ ไฟฟ้ามาจากอะไรครับไฟฟ้ามาจากการผลิตถูกไหมครับเราใช้พลังน้ำคือพลังที่ไม่มีต้นทุนอะไรแต่ต้องไปสร้างเขื่อนถูกไหมครับไปจัดการเกี่ยวกับการกักน้ำเพื่อให้มีน้ำเนี่ยไหลผ่าน กระแสมอเตอร์เพื่อให้เกิดกระแสส่งไฟมายังบ้านเราอย่างนี้เป็นต้นนี่คือต้นทุนของไฟฟ้าที่เกี่ยวกับน้ำแต่ถ้าเกิดเราเป็นพลังงานพวกแก๊สล่ะครับเป็นน้ำมันล่ะฮะเป็นถ่านหินล่ะครับถ้าวันหนึ่งค่าถ่านหินมันขึ้นวันหนึ่งค่าแก๊สมันขึ้นวันหนึ่งค่าพลังงานน้ำมันมันขึ้นแบบนี้มันก็ส่งผลให้ค่า Ft มีการปรับตัวสูงขึ้นด้วยรวมไปถึงค่าอัตราการแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศเงินไทยเราอ่อนแอค่าขึ้นก็ส่งผลให้การนำเข้าเราสูงขึ้นนี้เป็นต้นเนี่ยค่า Ft ก็บวกบวกบวกขึ้นไปอีกนี้เป็นต้นนะครับมันขึ้นอยู่กับช่วงเวลาต่างๆของตอนนั้นว่าค่า Ft ตอนนั้นค่า Ft จะเป็นยังไงนะครับแต่ที่วิธีการในการคำนวณของค่า Ft หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะค่าไฟที่เราเก็บมามันมีอะไรกันบ้างถึงแม้ว่าจะมีค่าไฟที่เรามาเห็นกันอยู่วิธีการในการคำนวณค่าพลังไฟฟ้านะครับก็คือค่าพลังงานไฟฟ้ามันบวกค่าบริการแล้วค่า Ft มีภาษีมูลค่าเพิ่มเป็น VAT ร้อยละ 7ด้วยนะครับโดยค่าไฟโดยประมาณเนี่ยเช่นค่าพลังงานไฟฟ้า 1,927 บาท 40 สตางค์คุณบวกไปอีกค่าบริการอีก38 บาท 22 สตางค์มีค่า Ft อีกลบ56 49 สตางค์นะครับบวกมูลค่าเพิ่มไปอีกครับ VAT นะฮะร้อยละ 7 อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในเดือนนั้นคุณจะต้องจ่ายค่าไฟอยู่ที่ 2,042 บาท 77 สตางค์อันนี้คือคำนวณสารตะแล้วนะเพราะฉะนั้นแน่นอนนะครับองค์กรหรือว่ากลุ่มงานต่างๆก็เป็นส่วนนะครับที่ได้รับส่วนลดตรงนี้แต่ว่าบ้านเรือนบุคคลเนี่ยไม่มีโอกาสได้ลดนะในส่วนนี้นะครับก็เป็นประเภทของที่อยู่อาศัยประเภทของกิจการขนาดเล็กประเภทของกิจการขนาดกลางแล้วก็ประเภทที่4คือประเภทกิจการขนาดใหญ่ อย่างวิทยุอสมทเราก็เป็นกิจการขนาดกลางนี้เป็นต้น รวมไปถึงกิจการเฉพาะอย่างกิจการองค์กรที่ไม่ได้แสวงหากำไรรวมไปถึงกิจการที่เกี่ยวกับการสูบน้ำเพื่อการเกษตรแล้วก็การไฟฟ้าชั่วคราวนั่นเองครับขอบคุณข้อมูลจาก PEA ด้วยนะครับใครอยากรู้ประการใดจะได้ไขข้อข้องใจนะก็สอบถามโดยตรงได้ครับที่เจ้าหน้าที่ของประชาสัมพันธ์ของการไฟฟ้าได้เลยครับจะได้ชัวร์ครับเพราะว่าถ้าเห็นค่าไฟแล้วบางทีบางคนเป็นลมเลยนะหนาวแทนอากาศที่เปลี่ยนแปลงในตอนนี้ด้วยดูแลสุขภาพครับแล้วก็ใช้ไฟอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันในการดูแลลดไฟช่วยโลกลดการผลิตพลังงานแล้วก็ที่สำคัญมากๆคือช่วยเราประหยัดเงินในกระเป๋าด้วยครับผมขอบคุณมากครับ